จากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนิน เพื่อทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของราษฎรทั่วประเทศ ในการพัฒนาประสิทธิภาพการผลิต การเกษตร และปศุสัตว์ การเข้าถึงแหล่งความรู้ด้านวิชาการเกษตรสมัยใหม่ ให้สามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินกิจกรรมของตนเองอย่างได้ผล โดยมีพระราชประสงค์เพื่อให้เกษตรกรสามารถพึ่งตนเอง จึงได้เกิดโครงการตามพระราชดำริหลายโครงการ ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีพระปฐมบรมราชโองการความว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้สังคมต้องเผชิญกับปัญหาข้าวยากหมากแพง ปัญหาเศรษฐกิจ เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ด้วยโครงการสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งความหวังและน้ำใจ ทำให้ชุมชนสังคมอยู่ได้ ด้วยหลักกสิกรรมธรรมชาติ สืบสานรักษาต่อยอด อารยธรรมของชุมชนที่ดีงาม ประสานเข้ากับเนื้อหาหลักสูตร บูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ แปดกลุ่มสาระ ผู้เรียนเป็นดั่งนักวิจัย สืบค้น เสาะหาวิธีแนวทางหลักปฏิบัติ เพื่อช่วยแก้ปัญหาชุมชน กตัญญูรู้คุณ สืบสานอารยะ ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม ผ่านแปลงโคกหนองนา เป็นอารยเกษตรที่สมบูรณ์ในอนาคต หลังความมืดมักจะมีแสงสว่างปรากฏขึ้นเสมอ
งามเกษตรคือประเทศ อาตมาดีใจที่ชุมชนบ้านคำเม็กและกะโรงเรียนได้เป็นตัวแทนโครงการอารยเกษตร ชุมชนบ้านคำเม็กและกะโรงเรียนบ้านคำเม็กหนองนางฟ้า จะสนับสนุนด้านแรงกายและแรงใจต่อไป
ครับผมนายสำราญเข็นทอง เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าบ้านคอเม็ก
อ่ะคุณครูได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยากจะมาร้องเพลงหรือเปล่าเอ่ย
ตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านเขมิ้นหนองฟ้า
ไม่เหรอคะ โอเค
ผมในนามเป็นประธานคณะกรรมการพร้อมกับชุมชนพร้อมกับโรงเรียนบ้านเขมิ้นหนองฟ้า
การที่อยู่ในท่าเตรียมความพร้อมเมื่อกี้ท่านนายกบอกว่ายังไงนะลูกถ้าพร้อมทำยังไง
มีความยินดี
ถ้าพร้อมแล้วให้ทำยังไงคะมีท่าไหมลูก
มีความภูมิใจที่รับโครงการอารยเกษตร ผมจะนำแรงผลักดัน
ไม่มีเหรอคะ
กับชุมชนให้ผลักดันช่วยให้โครงการนี้เสร็จ
มีท่าอะไรบ้างเมื่อกี้น่ะ
ลุล่วงไปด้วยดี
อ่ะท่า
จ้า มื้อนี้
เว้าดังดัง
ปราชญ์ไทบ้านเนาะค่ะ ในนามปราชญ์ไทบ้านก็ดีใจแล้วก็ ปลื้มใจเนาะค่ะ ที่วัฒนธรรมที่ดีงามของการส่งเสริมอาชีพจักสานเนาะค่ะ เอ่อ ที่เป็นอาชีพ หลักของชุมชนชาวบ้านคำเม็กมาแต่ช้านานแล้ว ก็ได้รับการส่งเสริมและการสนับสนุนต่อยอดให้ลูกๆหลานๆ เออ ได้สืบทอดต่อไปเนาะค่ะ และดีใจเต็มใจที่ได้เข้าร่วมสอน ในโรงเรียนบ้านคำเม็กของเฮาต่อไปค่ะ
ว่า นอนายละแม่นว่านอนายว่าสาธุเด้อข้าขอยกนิ้วถวายบาทแก่ยังสาธุเด้อข้าขอย่อมือนบใจ อยู่ใจบังคือผู้เฒ่าอะผู้สอนสั่งขอกันเด้อขอให้อานังเก้า นังเก้าโตขายาไลยกอันใดไทยผู้ข้าได้จองปองคำตวนอีกอันหนึ่งวอนคุณบิดาพอยิ่งคนเลี้ยงทางมันดาพองขนมมาพาใหญ่เสียงนั้นเด้อไก่ใสสาแจงเวลาลงโอลำสาธุเด้อขอให้ทุกท่านมาซอย ขอคุณบิดาพอยิ่งคนเลี้ยงทางมันดาพองขนม